ห้า สี่ สาม สอง คำนับ เปิดกรวยครับ
ห้าธันวามหาฤกษ์เกลิกก้อง ไทยทั้งผองร่วมสดุดีพระทรงศรี เฉลิมชนเฉลิมล่าองค์ภูมิ ขอบารมีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงเป็นยอดอัครศิลปินปรีชาเลิศ บรรเจิดวรรณศิลป์กวีศรี พระมหาชนกแฝงหลักธรรมนำชีวี สอนให้มีวิริยะพยายาม เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวิต เป็นหลักคิดธรรมชาติพึงอาศัย ทรงชี้นำทำให้สุขทั้งกายใจ เพื่อชาวไทยมีพร้อมภูมิคุ้มกัน ทรงเป็นนักบริหารแก้การวิกฤต ทั่วทุกทิศถิ่นไทยเสด็จถึง ทั้งน้ำดินฟ้าทุกปัญหาทรงคำหนึ่ง พระองค์จึงคือพ่อหลวงของชาวไทย พระราชดำรัสประธานสื่อทุกแขนง ให้รู้แจ้งรับผิดชอบแถลงไข มุ่งสวัสดิภาพปกติสุข ส่วนรวมคือหัวใจ ประเทศชาติปลอดภัยไทยรักกัน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวรัตนาเจริญศักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง ถวายพระพรในนามข้าราชการ เจ้าหน้าที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง
คำนับ เงยหน้าแล้วนิ่งสักพักนะครับ เดินมาหน่อยครับ